โซเชียลลือเพิ่มเงินบำนาญให้ข้าราชการคนละ 5,000 ถึง 10,000 บาท จริงหรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป ชาวเน็ตลือสนั่นโซเชียลเพิ่มเงินบำนาญรายเดือนให้ข้าราชการรายละ 5,000 ถึง 10,000 บาท จริงหรือไม่ ล่าสุดนะคะ กระทรวงการคลังเฉลยแล้วไม่จริง ตามที่มีการเผยแพร่ในสื่อต่างๆ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องเพิ่มเงินบำนาญรายเดือนให้ข้าราชการรายละ 5,000 ถึง 10,000 บาท ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากที่มีการแชร์ข้อมูลเพิ่มเงินให้ผู้รับบำนาญและขยายเพดานวงเงินบำเหน็จ ผ่านการพิจารณาแล้วทำให้ได้รับเงินบำนาญรายเดือนเพิ่มเติมรายละ 5,000 ถึง 10,000 บาท ซึ่งพิจารณาตามเงินบำนาญที่เคยได้รับนั้น ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าว และชี้แจงว่ากฎหมายดังกล่าวมีเพียงประเด็นปรับเพิ่มเงิน ชคบ. เท่านั้น โดยพระราชกฤษฎีกาเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ ฉบับที่ 16 พุทธศักราช 2562 ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2562 เพิ่มเงินให้กับผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญที่ได้รับสิทธิ์ หรือมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดบำนาญรวมกันทุกประเภท และรวมกับเงินค่าช่วยครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ หากได้รับต่ำกว่า 10,000 บาท ให้ปรับเป็นเดือนละ 10,000 บาท ยกตัวอย่างเช่น เดิมได้รับบำนาญรวมกันในอัตราเดือนละ 9,360 บาท จะได้รับเพิ่มอีกละเดือนละ 640 บาท เป็นต้น สำหรับผู้รับบำนาญที่ได้รับเบี้ยหวัดบำนาญต่ำกว่าเดือนละ 10,000 บาท และยังไม่เคยได้รับมาก่อน จะไม่ได้รับเงินดังกล่าว ทั้งนี้นะคะ ให้ผู้รับบำนาญไปแสดงตนเพื่อยืนยันว่าไม่ได้กลับเข้ารับราชการ หรือเข้าทำงาน กัดราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น เพื่อยื่นคำขอเบิกเงินช่วยเหลือค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญที่ส่วนราชการผู้เบิกบำนาญก่อน เพื่อให้ส่วนราชการผู้เบิกบำนาญแจ้งกรมบัญชีกลางให้โอนเงินดังกล่าว ผู้รับบำนาญจึงจะได้รับเบี้ยหวัดบำนาญและรวมกันเป็นเดือนละ 10,000 บาท ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ส่วนราชการผู้เบิกบำนาญของตนเอง หรือคอลเซ็นเตอร์กรมบัญชีกลาง 02-270-6400 กด 2 ในวันและเวลาราชการค่ะ